สวัสดีอีกครั้งนะครับ ปีนี้สภาพแวดล้อม สำหรับทุเรียนนะครับ ค่อนข้างจะวิกฤตผันผวนตามกับ สิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ ต่อไปนี้การ ธรรมชาตินะครับจะ ควบคุมได้ยากขึ้นเนื่องจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปตรงไหนบ้างเปลี่ยนไปตรงที่ว่าแล้งก็แล้งจัดถ้ากรณีที่มีฝนฝนก็ตกชุก อย่างปีนี้นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกติดต่อกันตั้งแต่ประมาณกลางเดือนสิงหามาจนถึงณปัจจุบันนี้ซึ่งสมควรที่จะได้ดอก ปัจจุบันก็ยังออกกันไม่ค่อยจะได้ดีเท่าที่ควรสาเหตุเพราะว่ามีฝนเข้ามาเกี่ยวข้องพอฝนเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การสร้างตาดอก ลดน้อยลงณตอนนี้ปัจจุบันที่เห็นกันอยู่นะครับว่าแต่ละสวนมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการออกดอกว่ามีดอกกันพอสมควรส่วนใหญ่ก็ ดูแล้วประเมินค่ากันมาแล้วประมาณไม่เกิน 30% นะสำหรับสวนที่ออกดีเขาก็มีการจัดการที่ดีสภาพแวดล้อมของดินของเขาดี มีการสะสมอาหารที่ถูกต้อง เพียบพร้อมหมายถึงว่าเพียบพร้อมตรงไหนบางคนสะสมทั้งหมดเนี่ย5 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบทำมาเรื่อยๆจนอาหารในต้นเนี่ย เรียกจนเกือบจะเรียกได้ว่าล้นทะลักนะพอสภาพแวดล้อมไม่ออกก็ต้องมีการสะสมมาเรื่อยๆพอมาถึงณปัจจุบันนี้มีสภาพอากาศที่แล้งแล้งมาได้สักประมาณ1 สัปดาห์พอแล้งได้1 สัปดาห์ต้นที่มีความพร้อมก็จะมีการสร้างตาดอกได้ดีกว่านะและอีกส่วนหนึ่งของใครที่ยังไม่พร้อมจากสภาพที่เห็นนะครับจากต้นที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยถามว่าพร้อมไหมก็ใบก็แก่ก็ตันเข้มดำแต่เนื่องจากสภาพดิน เป็นดินร่วนเหนียวทำให้การคายน้ำเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ดีเหมือนกับดินทรายหรือว่าดินที่เป็นกรวดเป็นลูกรังดังนั้นการสร้างตาดอกก็จะทำได้ยากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องของการปรับปรุงดินของผมที่ใช้อยู่เนี่ยผมพยายามไม่ใช้สารกำจัดวัชพืชมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดินเกิดการคายน้ำได้ช้าเพราะว่ามีต้นหญ้าปกคลุมผิวดินทำให้การคายน้ำช้าการสร้าง ตาดอกก็เลยช้าไปด้วยนะทีนี้ก็จากที่บอกว่ามีการสร้างตาดอกสักประมาณไม่น่าจะเกิน 30% ของทั้งหมดที่ได้กันมาณตอนนี้มีฝนเข้ามาคั่นก็ต้องมีการสะสมกลับไปเริ่มใหม่เริ่มตรงไหนเริ่มตรงที่ว่าจะต้องมีการสะสมอาหารกันใหม่ต่ออีกเพื่อที่จะรอสภาพอากาศให้พร้อมกับการออกดอกนะณตรงนี้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่า ปัจจุบันเนี่ยจนเกือบถึงจะลอยกระทงฝนยังไม่หมดนะความแปรปรวนสภาพแวดล้อมอากาศนี่คือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นะครับ เดี๋ยว
มีผลต่อต้นทุนไหมครับ
ต้นทุนมีแน่นอนครับถามว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ต้นทุนตรงไหนที่เพิ่มขึ้น การจัดการหมายถึงว่าการสะสมอาหารยังต้องทำต่อเนื่องเพราะว่า ถ้าต้นไม่พร้อมมันก็ยังไม่สร้างตาดอกดังนั้นต้นที่มีอาหารพอมีการสะสมพอใบดำเข้มเป็นมันแล้วก็ไม่มีการแตกใบอ่อนเพื่อที่จะดึงไนโตรเจนไปใช้ในการเลี้ยงใบ พอใบแก่ตันปุ๊บ ลำดับขั้นต่อไปรอสภาพแวดล้อมคือสภาพแวดล้อมจากการที่มีการแล้งต้นไม้มีความเครียด ก็จะเกิดการสร้างตาดอกเนี่ยถามว่าเพิ่มต้นทุนตรงไหนเพิ่มตรงนี้แหละครับเพราะว่าฝนควบคุมไม่ได้พอฝนควบคุมไม่ได้ก็ทำให้ต้นทุนของชาวสวนเกษตรกรสูงขึ้นครับ
การจัดการ ก่อนที่จะ ให้ทุเรียนออกดอกออกผลเนี่ย เราจัดการปุ๋ยยังไงบ้างครับ
จัดการปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางดินเนี่ยก็จะมีพวกอาจารย์หรือว่ากูรูบางท่านที่เขาแต่ละแนวแต่ละสายไม่เหมือนกันให้เช็คตรวจสภาพดินก่อนบางคนก็ไม่ได้เช็ค ว่าในดินของตัวเองมีธาตุอะไรบ้างแต่หลักๆแล้วตามหลักสมควรที่เขาจะต้องสร้างตาดอกคือปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายสูงฉะนั้นกลางท้ายสูงก็จะมาจากพวกอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น8 24 24แต่ถ้าได้นำเอาดินที่เราเคยผ่านการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ไปใช้ตรวจวิเคราะห์เมื่อไหร่เจอเกินค่ากำหนดทันที ถามว่าทำไมมันโดนดินตึงยึดไว้แล้วก็ต้นไม้ก็ได้ไปน้อยพอสมควรดังนั้นเกษตรกรหรือว่าชาวสวนก็จำเป็นจะต้องไปหาวัสดุปรับปรุงดินเพื่อปลดปล่อยนะครับตรงนี้ส่วน อีกสูตรหนึ่งที่ใช้กันคือในเมื่อ ปุ๋ยตัวกลางสูงเกินค่าความต้องการของพืชแล้วให้ใช้อะไรก็จะไปใช้สูตร15 5 20ปุ๋ยท้ายสูงท้ายสูง ก็จะเป็นการสะสมอาหาร มีตัวเคสูงพอตัวเคสูงสภาพใบดีก็ต้องรอสภาพอากาศเหมือนกันนะสภาพอากาศตรงไหนตรงที่ว่าต้นมีความเครียดแล้วก็สร้างตาดอกขึ้นมา อันนี้คือการจัดการเรื่องการเอาดอกครับ
ปุ๋ยตัวหน้าสูงมีผลต่อ ผลผลิตไหมครับ
ปุ๋ยตัวหน้าสูงมีผลต่อการเพิ่มผลผลิตสร้างผลผลิตไหม ในระยะที่เอาดอกปุ๋ยตัวหน้าสูงเป็นตัวบ่อนทำลายการสร้างตาดอกอย่างดีเพราะว่าไนโตรเจนสูงทำให้ไม่เกิดการสร้างตาดอก แต่ถ้าได้ดอกขึ้นมาแล้วปุ๋ยตัวหน้ามีความจำเป็นตรงไหนครับจำเป็นตรงที่ว่าไนโตรเจนก็ต้องมีส่วนของที่จะสร้างคลอโรฟิลล์สร้างของพวกนี้ให้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผลหลังจากที่เขาออกดอกแล้ว ดังนั้นไนโตรเจนก็ขาดไม่ได้ในระยะที่เราจะต้องดูแลคุณภาพผลผลิตให้ดีขึ้นครับ
สารปรับสภาพโดโลไมต์กับยิปซัมใช้แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ยิปซัมกับโดโลไมต์ยิปซัมก็ใช้ ปรับสภาพดินที่เป็นกรดนะ โดโลไมต์ปรับสภาพเป็นกรดส่วนยิปซัม ตัวนี้ จะไปทำให้โครงสร้างของดินมีการถ่ายเทอากาศได้ดีขึ้นรากเดินได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีตัวแคลเซียมแคลเซียมจำเป็นยังไงแคลเซียมเป็นส่วนที่สร้าง ที่เขาเรียกผนังเซลล์ผนังเซลล์ให้แข็งแรง ยกตัวอย่างอย่างเช่นทำให้เปลือกหนาขึ้นลดการแตกเนี่ยอันนี้ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นบางครั้งแคลเซียมก็มีส่วนดึงธาตุอาหารตัวอื่นให้ขึ้นไปทำงานบนต้นพืชด้วยครับ
สารเสริมชนิดน้ำ กลุ่มอะมิโนอย่างโปรตีนอะมิโน RD251 เนี่ย เราใช้ เพื่ออะไรครับ
ตัวนี้ ถ้านำมาใช้เหมาะสำหรับที่เอาไปใช้ในเรื่องของ ฉีดพ่นทางใบเพื่อที่จะไปช่วยในสร้างของอะมิโนก็คือธาตุอาหาร อะมิโนนะธาตุอาหารทำให้ต้นสมบูรณ์ขึ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงใบได้ดีขึ้น ใบสมบูรณ์พอใบสมบูรณ์ก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ดีขึ้นก็มีความจำเป็นในกลุ่มของอะมิโนนะครับหลังจากได้ดอกแล้วจำเป็นบางคนก็ใช้อะมิโนในการกระตุ้นการสร้างตาดอกก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
ความแข็งแรง มีผลต่อโรคและแมลงไหมครับต้านทานโรคและแมลงไหมครับ
ความแข็งแรงถ้าต้นไม้มีความสมบูรณ์ดินไม่เป็นกรดมากแล้วก็ ดินไม่เป็นกรดมาก สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมการเกิดโรคก็จะน้อยลงต้นไม้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะการเกิดโรคนะมันจะมีเขาเรียกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมตรงไหนสามเหลี่ยมตรงหนึ่งโรค เนี่ยมีอยู่แล้วอยู่ในดินเนี่ย มีอยู่ตลอดเวลาอันที่สองสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมก็ขึ้นอยู่กับยกตัวอย่างอย่างเช่นการเกิดโรคเกิดจากสภาพแวดล้อมตรงไหนตรงความชื้นสูงฝนตกทุกวันทุกวันทุกวันมาเป็นระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งณตอนนี้ชาวสวนหรือเกษตรกรเจอปัญหาในเรื่องของเชื้อราไฟทอปธอร่ากับฟูซาเรียมเข้าทำลายกันหนักมาก เนื่องจากสภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเกิดระบาดของโรค ส่วนอีกตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ขึ้นกับความต้านทานของพืชความต้านทานของพืชก็น่าจะอยู่ที่ถ้าต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์เปรียบเทียบนึกถึงสภาพคนที่อาการของการภูมิแพ้อะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงในเมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้นอันนี้ก็เอาไปเทียบกับอะมิโนได้ตรงนี้ครับว่า เราสร้างความ แข็งแรงให้ต้นพืชได้ดีขึ้นการเป็นโรคก็จะน้อยลงครับ
มาปรึกษาโดยตรงหรือจะโทรมา ที่ไหนอย่างไรครับ
ช่องทางการติดต่อก็ยังคงเป็นร้านประทีปการเกษตร ที่เดิมนะครับถ้าไปไม่ถูก ให้ลูกๆหลานๆเข้าไปใน Google Map แล้วพิมพ์หาว่าร้านประทีปการเกษตรอำเภอมะขาม อันนี้มาได้ตรงร้านพอดีเลยอยู่ตรงสถานที่ก็คงยังอยู่สถานที่เดิมคืออำเภอมะขามตรงข้ามกับสวนทุเรียนแลนด์อยู่บริเวณสาย 317จันทบุรีสระแก้วนะฮะอันนั้นไม่มีหลักกิโลบอกแต่ว่า ห่างจากสามแยกปากแซงมาทางสระแก้วเนี่ยประมาณ4 กิโลก็จะถึงบ้านซึ่งอยู่ติดถนนสาย317จันทบุรีสระแก้วแล้วก็มีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามในเรื่องของการใช้ ฮอร์โมนปุ๋ยสารเคมีสารกำจัดแมลงอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามีปัญหาก็แวะมาคุยมาทักทายมาสอบถามกันได้ครับ
นอกจาก วิธีการจัดการดินการจัดการน้ำการจัดการพืชการจัดการปุ๋ยแล้ว ยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ที่จะทำให้ คุณภาพของทุเรียนเป็นเกรดที่ดีแล้วก็ถูกต้องตาม ความต้องการของลูกค้าครับ
อันนี้นะครับการทำทุเรียนให้ได้คุณภาพที่ดีลำดับที่หนึ่งต้องอยู่ที่ตัวเจ้าของสวนต้องมีความละเอียดพอสมควรถ้าไม่ละเอียดยากถามว่าตรงไหนนะครับ ในเมื่อมีการจัดการปุ๋ยดินน้ำถูกต้องสมบูรณ์แล้วไอการจัดการของตัวเจ้าของสวนจะให้ดีตรงไหนต้องละเอียดต้องมี พยายามทำทุเรียนให้ได้คุณภาพตรงไหนอะเวลาตัดขึ้นมาเนี่ยอย่างทุเรียนหมอนทองกินแล้วมีความ อะไรความที่เขาเรียกว่าถูกปากของผู้บริโภคไม่สมควรตัดทุเรียนก่อนกำหนดที่จะถึงอายุการเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะให้ได้คุณภาพทุเรียนเนี่ยอร่อยที่สุดคนกินกินแล้วนึกถึงกินแล้วอยากกลับมากินอีกตรงนี้ต้องนับวันให้ดีหลังจาก ที่ ดอกบานแล้วสำหรับหมอนทองนะครับ ก็อยู่ประมาณ120วันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเป็นหลักนะบางครั้ง120วันเนี่ยอาจจะไม่เป็นจริงตามที่ผมพูดเนื่องจากสภาพแวดล้อมซึ่งเคยมี100วัน ตัดกันหมดสวนแล้วถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมตรงที่ว่าแล้งจัดพอแล้งจัดเอทิลีนทำงานเร็ว100วันนี้ตัดกันหมดถามว่าแก่ไหม ก็ต้องตอบว่าแก่เพราะเจาะออกมาเนื้อข้างในเหลืองกินรับประทานอร่อยส่วนถ้าฝนมากแบบปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะปีตอนนี้ปี 68ปีที่แล้วปี67 120วันกินไม่อร่อยปลาแรมปลาแรมถามทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนื่องจาก มีการดูดน้ำเข้าไปในผลทำให้การสุกแก่ทุเรียนช้าช้าลง120วันตัดไปก็ยังทานไม่อร่อยก็ต้องไปถึง130วันแล้วก็น้ำเข้าไปอยู่ในผลมากปีที่แล้วคุณภาพทุเรียนก็เลยด้อยลงกว่าปี67นะครับ การแก้ไข ที่จะทำทุเรียนให้ได้คุณภาพ ลำดับที่หนึ่งชาวสวนต้องทำทุเรียนให้ได้เกรดพรีเมียมเนี่ยเยอะเยอะยังไงเยอะตรงที่เรียกว่าไซส์ที่ลงกล่องหมายถึงว่าไซส์2 3 4เนี่ยให้มันได้5ภูเต็มแล้วเวลาทำก็ต้องไปศึกษาอีกว่าทำยังไงถึงจะให้ติดลูกได้ดีขึ้นดังนั้นฮอร์โมนพืชก็เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าต้นสมบูรณ์ ไอตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับอะมิโน อะมิโนตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ แล้วก็ติดผลติดลูกได้ดีสร้างโครงสร้างที่ดีตั้งแต่ระยะเริ่มแรกซึ่ง ไอตัวเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยมันมาทำทีหลังไม่ได้มันต้องเบสิกพื้นฐานมาตั้งแต่ระยะแรกก่อนถ้าต้นสมบูรณ์แล้วก็เขาเรียกทุเรียน5ภูเต็มนี่แหละต้องมาแต่แรกไม่ใช่ทุเรียนมี3ภูแล้วจะไปเอา5ภูเต็มตอนหลังเนี่ยทำไม่ได้แล้วคุณข้ามขั้นตอนดังนั้นต้องทำพื้นฐานให้ครั้งแรกให้ดีให้ทุเรียนตกเกรดตกไซส์เนี่ยมีน้อยที่สุดแล้วก็จะคุ้มค่าการลงทุนผลตอบแทนครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ อาจารย์มากนะครับที่มาให้ อะไรอะ ให้เห็นจริงแล้วก็อธิบายในสวนเลยสวนนี้ก็เป็นสวนที่เมื่อก่อนนี้ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ใน2 ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทำขึ้นมาจน เห็น จัดว่าเป็นสวนที่สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์กิ่งสะอาดนะครับ อาจารย์บอกเบอร์ได้ไหมครับ
อ๋อเบอร์โทรศัพท์ถ้ามีปัญหาอะไรหรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับโทรเข้ามาเบอร์ได้
ครับ ครับ
ร้านประทีปการเกษตรเบอร์โทรศัพท์ 081 713 0346 อีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ร้านค้า 089 244 5610 ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา